แม่ครับผมขอหน่อยได้ไหม มันไม่ดีกับฟันลูกนะ แม่ครับผมรักแม่มากเลย ลูกนี่น่ารักจริงๆบาย ได้ผลจริงๆด้วย หอช็อกโกแลตฉันอยู่ไหนน่ะ ผมอดใจไม่ไหวจริงๆครับ ได้เวลาดื่มน้ำมะเขือเทศ ดื่มเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอเลย เฮ้ย แบ่งฉันหน่อยได้ไหม รอเดี๋ยวนะ เหลืออีกนิดเดียว เฮ้ย หมดแล้ว เห็นไหม รู้นะว่าตั้งใจ เฮ้ย รู้แล้วว่าจะเอาคืนยังไง มาเริ่มแกล้งกันเลย เขาชอบดื่มกาแฟ โดยเฉพาะกับวิปครีม และโรยเกล็ดน้ำตาล ทีโอ โว้วนี่ให้ฉันเหรอ อือหือ เธอใจดีจัง อู้ ฮ่าสมน้ำหน้าทีโอ ฉันชอบรีดผ้าจัง เธอคนเดียวแหละที่ชอบอ่ะ นี่5 โมงแล้วเหรอ ไก่นี่อร่อยมากเลย ฉันจะมาหาทุกวันเลย อาหารนี่อร่อยมาก ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีแฮะ ค่อยยังชั่วหน่อย ได้เวลางีบยามบ่ายละ ไม่เอาแล้วนะ ไม่นะ ให้เธอมาที่นี่ไม่ได้ เฮ้ย ฉันได้ไอเดียดีๆแล้ว นี่ต้องจัดการเบ็ตตี้ได้แน่ เธอมาแล้ว ไปเอามา พร้อมยัง เริ่มกันเลย ต้องสนุกมากแน่ๆช่วยด้วย โซเฟีย เกิดอะไรขึ้นน่ะ โอ้ นั่นขาทีโอเหรอ ไปช่วยทีโอข้างบนหน่อย ไปเดี๋ยวนี้ล่ะ โอ้ ตายแล้ว ลงไปข้างล่างเร็ว โอ้ ฉันมาแล้ว นี่ ให้ฉันช่วยจับเท้าไหม ทีโอ นี่ไม่ตลกเลยนะ มีใครอยู่ในนี้ไหม ฉันต้องรีบเข้าจริงๆ ไม่รู้ว่าจะอั้นได้นานแค่ไหน ไม่ ทำไม่ได้เลย น่าอายจริงๆ เสร็จสักที โอ้ไงโซเฟีย เจอกันนะ กล้าดีนักนะ รู้แล้ว เขาอยากเล่นเกมในห้องน้ำใช่ไหม เขาก็จะได้ตามนั้น มันจะเลอะเทอะหน่อย แต่คุ้มแน่ สมจริงเลยใช่ไหมล่ะ แหวะ เฮ้ย ไปที่ครัวก่อนนะ อะไรกันเนี่ย อุบาทไม่ไหวแล้ว อ้วกจะแตก โอ้ yes โซเฟีย และสำหรับตอนจบสุดแกรน เธอเป็นบ้าหรือไงอะ <gasps> เดี๋ยวก่อน มันต้องพีคสุดๆแน่ๆ ไปนะคะแม่ เฮ้ เธอตกใจสุดๆเลยนะ โอ้น่ากลัวจัง ฮ่าตกใจง่ายจริงเลย รู้แล้วต้องทำไงให้เธอตกใจสุดๆ อันนี้เด็ดสุดแน่นอน เฮ้ นายเกือบทำฉันหัวใจวายเลย โดนอีกแล้วนะ ทีโอ เขานี่น่ารำคาญจริงๆ แกล้งกันมากเกินไปแล้วนะ เดี๋ยวก่อนนะ รู้แล้วว่าจะเอานี่มาใช้ประโยชน์ได้ยังไง ทีโอ เอาขยะไปทิ้งหน่อยได้ไหม ทำไมต้องเป็นฉันด้วยอ่ะ เขาต้องตกใจมากแน่ๆ ช่างเหอะ ก็คงต้องมีใครสักคนทำแหละนะ ข้างนอกอากาศดีจัง บื้อ ไม่ ขยะ ฉันเอาคืนได้แล้ว โอ้ อะไรอะ คุกกี้เหรอ เออ น่าอร่อย แต่ไม่ใช่ของฉัน ช่างเหอะ ใครเจอก็ต้องเป็นของคนนั้น อร่อย สงสัยฉันลืมตัวไปหน่อย อู้ แย่แล้วแฮะ ไปจากที่นี่ดีกว่า หอคุกกี้สูตรพิเศษของฉันหมดแล้วเหรอ โซเฟียต้องเป็นคนกินแน่ๆยายหมูตะกละเอ้ย แต่ฉันก็เอาคืนได้เหมือนกัน เรื่องเด็ดๆในครัวเริ่มขึ้นแล้ว มันก็ดูเหมือนลาเต้นมถั่วเหลืองใช่ไหม แค่เค็มกว่านิดหน่อย ต้องคนให้เข้ากัน ใช่เลย โซเฟีย อะไรหรอ คุกกี้ฉันอร่อยไหม มันเป็นแค่อุบัติเหตุน่ะ นี่ นายนี่เยี่ยมไปเลยทีโอ <gasps> นายใส่อะไรไว้ในนี้อ่ะ อยากจะอ้วก ฉันต้องไปอาบน้ำเอ้ย ฮู ฮูปาร์ตี้เยี่ยมไปเลย ลาก่อนส้นสูง ตอนนี้ได้เวลากินขนมแล้ว รอไม่ไหวแล้ว ดีกว่าที่คิดไว้อีก รักแท้ของฉัน เฮ้ยโซเฟีย นั่นของขวัญวันเกิดเธอเหรอ นี่ของฉันเข้าใจไหม เข้าใจแล้วนะ ฉันเคยเล่าเรื่องตอนที่ฉันทำจักรยานหายไหม อือหือ ฉันได้ผลดีจริงๆ ต้องเอาออกมาก่อน ว่าแล้วว่าในนี้ต้องมีช็อกโกแลต แน่นอน ฉันจะเอานี่ไปด้วย ฉลาดมาก ทีนี้เธอก็หากุญแจไม่เจอแล้ว ดูมันลอยไปสิ และรางวัลสำหรับคนฉลาด เฮ้ย หัวขโมย ลูกโป่งฉัน มันขึ้นไปอยู่บนนั้นได้ไง เอ้ย เอ้ย มันอยู่สูงจัง โอ้ ก็ได้ มันอยู่สูงเกินเอื้อมอะ เราสองคนคงไม่มีโชคทั้งคู่ นี่ ดีใจจังถึงเวลาอาหารเที่ยงสักที ทุกอย่างพร้อมแล้ว ว่าไง กินมื้อเที่ยงอยู่หรอ เมนูวันนี้มีอะไรบ้าง โรสบีฟเหรอ นั่นของโปรดของฉันเลย ไงเพื่อน ขอกินสงบสงบบ้างได้ไหม ได้โอกาสแล้ว อยากกินของฉันเหรอ งั้นก็เอาของฉันไปให้หมดเลย หิวน้ำจัง หอ แหวะ น้ำผลไม้นี่เสียแน่ๆ คิดว่าเนียนแล้วหรือไง ไปล่ะ คิดว่าเพื่อนๆของคุณจะชอบการแกล้งนี้หรือเปล่า ก็อาจจะไม่ แต่นั่นเป็นส่วนหนึ่งของความสนุกใช่ไหมล่ะ อย่าลืมแชร์คลิปนี้กับเพื่อนๆด้วยนะ ดูคลิปพวกนี้หรือยัง ก็ติดตามช่องของเราคุณจะได้ไม่พลาด